กราบสวัสดีครับ ผมนายทศพลจิตปาน เลขที่ สิบเอ็ด วันนี้ผมจะมาสอนบทที่ แปด เรื่องอินเทอร์เน็ตครับผม ทุกคนรู้จัก Malware ไหมครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่แฝงอยู่ในข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นไวรัส worm ม้าโทรจัน สปายแวร์ แอดแวร์ และสแปมนะครับผม ผมจะบอกแต่ละหน่วยว่าเป็นยังไงบ้างครับ เชิญเชิญดูได้เลยครับผม ไวรัสผมเป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นเพื่อสร้างความรำคาญ และอาจจะทำให้ระบบของคุณพังทั้งหมดครับผม สอง worm นะครับผม สามารถคัดลอกของตัวอย่าง สามารถคัดลอกตัวเองไปคอมพิวเตอร์บนเครื่องใดได้ทันที โดยอาศัยการเจาะผ่านช่องโหว่ของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับผม ม้าโทรจันเป็นเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่แอบแฝงตัวโปรแกรมอื่นนะครับ ส่วนสปายแวร์เป็นโปรแกรมที่คอยติดตามรายงานข้อมูล ของผู้ใช้แต่ละคนทางบนอินเทอร์เน็ตนะครับผม Adware คือ Adware เป็นอุปกรณ์ที่ดาวน์โหลดแล้วจะแสดงหน้าตาเป็น pop-up ออกมาเป็นระยะระยะนะครับผม ส่วนสแปมเข้าระบบส่งอีเมลข้อความไม่พึงประสงค์ ให้กับผู้ใช้จำนวนมาก เช่น การส่งข้อความทางโฆษณาขายสินค้าครับผม ผมนายทศพลขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ